มา Bangsaen Toshin เมืองญี่ปุ่น โมมาทำอะไรครับ
มาเที่ยว
มาเที่ยวอ่ะไปไปเดินไป โอ้ยนะโม เหมือนมาญี่ปุ่นเลย
โอ้ยมากเลยย่า
อ่าไปเดินไปเลย เหมือนไหม Bangsaen Toshin อะไรอ่ะ ผีผีไรหน้า
เหมือนในการ์ตูนดูดิ
อ่ะเดินไปเดินไป
มันทำไมภาพมันดำ ทำไมภาพมันดำ
นี่นะโม ฝาท่อ
อ่ะเพราะมันเป็นแบบนี้อ่ะ
แบบญี่ปุ่นไง วิแบบญี่ปุ่นเขาชอบมีฝาท่อแบบเนี้ย นี่เขียนว่าบางแสนเลยของบางแสน แต่ทำแนวเดียวกัน ถ้าฝาท่อที่ญี่ปุ่นใช่มันจะสวย
มันเหมือนที่ญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ แต่เป็นอะไรกันไม่รู้แต่ว่าร้านอาหารจริงนะ
จริงจริงกินได้ เข้าไปกินได้ เนี่ย นี่ก็เป็นร้านอาหารแบบว่าแนว ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มีอะไรอย่างนี้
เอาแบบทางจักรยานไง เนี่ยโมไปหามุมถ่ายรูปก็ได้ มุมถ่ายรูปสวย
ฮะ มี สี เรียกอะไรนะ
ๆเนี่ย ตรงถนนเนี่ย
มี
อันนี้เป็นตู้ ที่น่าจะใช้ไม่ได้ จอดไม่ได้
มั้ง ไฟ